ช็อปรู้จริงรู้ใจ ลึกลึกลึกลงไปกว่าที่เคย ราคาสุดช็อปช็อปจนต้องตะลึงเพราะเรารู้ใจ
ลดถูกกว่าที่เคย
ลึกเยอะนานบ่อยแบบไหนมีให้ทุกคน เยอะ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 สุดคุ้มเยอะจริงโดนใจ เยอะเยอะโรแบ็กมีเยอะกว่าที่เคย จะหยิบตรงไหนก็คุ้มยิ่งกว่าคุ้มโรแบ็กรู้ใจ
ยิ่งซื้อเยอะยิ่งคุ้ม
ลึกเยอะนานบ่อยแบบไหนมีให้ทุกคน นาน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 ว้าวนาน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 ว้าวว้าวนานกว่าที่เคย จะมาเมื่อไรว้าวลดยาวทั้งเดือน รู้จริงรู้ใจ
ว้าว ถูกนานขึ้น
ลึกเยอะนานบ่อยแบบไหนมีให้ทุกคน บ่อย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 เอาแต้มไปเลยบ่อยบ่อยบ่อยแจกบ่อยแจกบ่อยกว่าที่เคย กับแต้มคลับการ์ดให้คุณบ่อยบ่อยเพราะเรารู้ใจ
ขอบคุณค่ะ
ลึกเยอะนานบ่อยแบบไหนมีให้ทุกคน